เอาคลิปนี้ยายธรสิมาบอกเทคนิควิธีสำหรับผู้ใดอยากซื้อที่ดินอยากได้ที่ดิน เคยเล่งเล่งไว้แล้วแม่นว่าว่าเห็นเพิ่นประกาศขายอุ้ยอยากได้เด้ที่พื้นนี้เฮ็ดได้สิมีบุญวาสนาได้ที่ดินพื้นนี้เด้อพี่น้องยายธรสิมาบอกเคล็ดลับและก็วิธีเทคนิคไว้พี่น้องนะ ก็คือเราเข้าไปสถานที่ตรงนั้นนะคะ คือเดี๋ยวยายธรสิได้เบิ่งเหมือนสถานที่นี้แหละแปลงนี้แหละเด้ออยากได้แห้งเด้อเฮ็ดจังไดเข้าไปในสถานที่พื้นพื้นที่ตรงนั้นนะคะ พี่น้องเข้าไปปุ๊บเฮาก็นั่งสิล่ะค่ะพี่น้องนั่งนั่งละเฮาก็ กราบลงเลยพี่น้องกราบลงทีนึง จักสามเทื่อเด้อพี่น้องแล้วให้พี่น้องเอาปลายนิ้วนะปลายนิ้วของพี่น้องแตะลงเมธรณีหนักที่สุดกับพื้นดินหนักที่สุดกับแม่ธรณีนี่แหละค่ะพี่น้องแล้วก็จมปากจมคอเราเด้อพี่น้อง สิเว้าตามยายธรหรือบ่ตามก็ได้หรือเอาคร่าวๆตามที่เจ้าถนัดเลยเด้อค่ะเด้อสาธุเด้อค่ะพระเจ้า เอ่ยชื่อนามสกุลเจ้าของเด้อพี่น้องอยากได้ที่ดินพื้นนี้อยากได้ที่พื้นนี้ขั้นบุญวาสนาของข้าพระเจ้าสิได้เป็นเจ้าของที่ดินพื้นนี้พระภูมิเจ้าที่แม่นางธรณีโปรดรับรู้ว่าข้าพระเจ้าชื่อนี้นางนี้อยากได้ที่พื้นนี้ลูกขั้นแมนสิเป็นของลูกของข้าพเจ้าแล้วให้ได้มาแบบง่ายๆสบายๆให้ได้ครอบครองลูกสิทำมาหากิน ลูกสิปลูกสิสร้างสิเป็นธุรกิจหยังก็ได้ก็ให้ค่าคืนก็ให้ได้มาแบบง่ายๆเด้อ สาธุสาธุสาธุแล้วหลังจากหันเด้อพี่น้องให้พี่น้องก้มลงก้มลงแล้วเอาหน้าผากเราแตะใส่แม่ธรณีค่ะนี่ เชื่อมจิตกับแม่ธรณีค่ะพี่น้องคะก็แบบว่าขั้นแม่นสิเป็นของเฮาอีหลีบาดที่นี้เราก็จะได้มาแบบง่ายๆสบายๆแม่นเพิ่นขายแพงปานใดเจ้าก็ได้มาครอบครองค่ะพี่น้องซึ่งเทคนิคนี้ยายธรเฮ็ด เฮ็ดเองเฮ็ดเองแล้วก็เฮ็ดแบบนี้แล้วปีที่แล้วยายธรก็ได้มา สามแปลงค่ะพี่น้องนี่นะคะยายธรก็เลยมาแบ่งเทคนิค การครอบครองที่ดินซึ่งการซื้อที่แต่ละเทียมันก็บ่แม่นเรื่องง่ายเด้เนาะพี่น้องในชีวิตหนึ่งบางคนก็ไม่ได้ครอบครองก็ไม่ได้ซื้อเลยด้วยซ้ำไปเด้เพราะว่ามันบ่แม่นราคาถูกมันเป็นราคาที่แพงและก็แพงมากๆด้วยว่าพื้นที่ที่ดินแต่ว่าคันเฮามีบุญวาสนาสิได้ครอบครองแล้วเฮาไปบอกไปกล่าวไปจมปากจมคำจมข้อแล้วกับพี่น้องพระภูมิเจ้าที่แม่นางสันธรณีอยู่สถานที่แห่งนั้นเพิ่นอาจสิเห็นเฮาเนี่ยหูจักซื้อเฮาแล้วเออให้อีนางนี่มันมาเป็นเจ้าของก็น่ามันอยากได้จังซี่นะพี่น้องเอาลองทำดูสำหรับใครที่เล็งๆที่ไว้แล้วอยากได้แม่นเพิ่นขายแพงปานใดพี่น้องก็สิซื้อได้สิครอบครองได้แบบง่ายๆสบายๆเลยค่ะพี่น้องนี่คือเทคนิควิธีส่วนตัวของยายธรที่ทำแล้ว ได้จริงก็เลยเอามาบอกพี่น้องต่อเนาะค่ะเนาะแตะแม่ธรณีเด้อพี่น้องแล้วก็แตะตรงที่กระหม่อมของเฮานี่ค่ะพี่น้องเชื่อมจิตกับเพิ่นค่ะพี่น้องแล้วเจ้าสิได้ที่ดินพื้นนั้นมาครอบครองแบบสบายๆง่ายๆเลยค่ะ